รับรองผลเลือกตั้งเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนั้น เพื่อให้การบริหารงานของเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ เป็นไปตามบทบัญญัติมาตรา สี่สิบแปด ทศ แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สิบสี่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ความว่า ก่อนนายกเทศมนตรีเข้ารับหน้าที่ให้ประธานสภาเทศบาลเรียกประชุมสภาเทศบาล เพื่อให้นายกเทศมนตรีแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลโดยไม่มีการลงมติ ทั้งนี้ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันประกาศผลเลือกตั้งนายกเทศมนตรี บัดนี้กับผมในฐานะนายกเทศมนตรีเมืองกุฉินารายณ์และคณะผู้บริหาร ได้กำหนดนโยบายในการบริหารงานของเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์โดยยึดหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ รวมทั้งกรอบอำนาจหน้าที่ของเทศบาล ตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติเทศบาล พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติม ถึงฉบับที่ สิบสี่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพระราชบัญญัติกำหนดแผนขั้นตอนกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองท้องถิ่น พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตลอดจนกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยมีเป้าหมายที่จะพัฒนาท้องถิ่น ให้มีความเจริญก้าวหน้า ทั้งในด้านพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว การส่งเสริมด้านศิลปวัฒนธรรม และประเพณี ด้านการศึกษา ด้านกีฬา และนันทนาการ ด้านพัฒนาสังคมและส่งเสริมคุณภาพชีวิต ด้านการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และในด้านการบริหารจัดการที่ดี ดังนั้นเพื่อให้การบริหารงานของเทศบาลเมืองในการบริหารงานของเทศบาลเมือง กุฉินารายณ์ภายใต้นโยบายหกด้านดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง เสริมสร้างพัฒนาองค์ความรู้ความสามารถทักษะให้แก่บุคลากรของเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ให้ก้าวล้ำทันสมัยพร้อมปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อแก้ไขปัญหาและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนอย่างรวดเร็ว ทันต่อสถานการณ์ และมีประสิทธิภาพภายใต้คำว่ามืออาชีพ หนึ่งจุดสอง การบริการประชาชน ต้องได้รับความสะดวกรวดเร็วถูกต้องโปร่งใส ปราศจากการทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ว่าในทางตรงหรือทางอ้อม ในการติดต่อขอรับบริการกับเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ จัดให้มีศูนย์ประสานงานด้านเอกสาร การขออนุญาตต่างๆการร้องทุกข์ เพื่ออำนวยความสะดวกต่องานบริการที่ประชาชน จะมาติดต่อราชการ นำไปสู่การแก้ปัญหาตามกรอบระเบียบที่กำหนดไว้ พัฒนาเมืองและโครงสร้างพื้นฐาน สองจุดหนึ่ง ปรับปรุงและพัฒนาระบบสาธารณูปโภค และสาธารณูปการให้ทั่วถึงให้สอดคล้องและรองรับการขยายตัวของเมืองอย่างเหมาะสม ไฟฟ้าสาธารณะถนนทางเท้าต้องมีมาตรฐาน จะประสานงาน และร่วมมือในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรับปรุงไฟฟ้าถนนทุกสายให้เป็น ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและมีความปลอดภัย เพื่อสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับประชาชน ต่อระบบสาธารณูปโภคและ สาธารณูปการที่ดีและทั่วถึง สองจุดสอง จัดระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพในการรับและระบายน้ำเพื่อการระบายน้ำและป้องกันน้ำท่วม แก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในชุมชนต่างๆที่มีปัญหาเกิดขึ้นเป็นประจำให้หมดไป สองจุดสาม ปรับปรุงและพัฒนาถนนทางเท้าสะพานให้เกิดความปลอดภัยในการสัญจร สาม ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สามจุดหนึ่ง จัดทำโครงการบ้านเมืองปลอดภัย โดยความร่วมมือประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆกระจายจุดสายตรวจเคลื่อนที่เพื่อป้องกันเหตุอาชญากรรมถนนต่อซอยทุกสายจัดให้มีแสงสว่างพร้อมระบบกล้องวงจรปิดที่สมบูรณ์ เพื่ออำนวยความสะดวกและปลอดภัยและรักษาความสงบเรียบร้อยให้แก่ประชาชน สามจุดสอง ดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน จากสาธารณภัยต่างๆอย่างรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ สามจุดสาม สนับสนุนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ข้อ สี่ ด้านการพัฒนาสังคม คุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจชุมชน สี่จุดหนึ่ง เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งด้านสาธารณสุขและสวัสดิการสังคม เพื่อชีวิตยืนยาว โดยการส่งเสริมความรู้ในการดูแลสุขภาพ จัดบริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเชิงรุก เฝ้าระวังและควบคุมโรคติดต่อ และโรคไม่ติดต่อ พัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงานด้านสาธารณสุข ขับเคลื่อนอสมและ พยาบาลเคลื่อนที่สำหรับผู้ป่วยในชุมชน สนับสนุนงานกองทุนหลักประกันสุขภาพเพื่อดูแลสุขภาพให้ครอบคลุม ทั่วถึงและมีมาตรฐาน สี่จุดสอง พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสในชุมชน และพัฒนาการให้บริการการจัดสวัสดิการสังคม และสังคมสงเคราะห์ให้สอดคล้อง กับสภาพปัญหาและความต้องการแก่เด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพผู้ด้อยโอกาสผู้ไร้ที่พึ่งและกลุ่มเปราะบางอื่นๆผู้ประสบภัยพิบัติอย่างทั่วถึง สี่จุดสาม ส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้งคณะกรรมการชุมชน การจัดระเบียบชุมชนให้เกิดคนดี ชุมชนมีสุขโดยสร้างมวลชนสัมพันธ์เพื่อเสริมสร้างให้ประชาชนมีส่วนร่วม คิดร่วมทำให้ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน สี่จุดสี่ ส่งเสริมและสนับสนุนกิจการ ส่งเสริมและสนับสนุนธุรกิจและการลงทุน ของประชาชนในพื้นที่ โดยส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนการค้าการจัดซื้อจัดจ้างของประชาชน และผู้ประกอบการในพื้นที่เพื่อประชาชนมีอาชีพและรายได้การดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน สี่จุดห้า ส่งเสริมและสนับสนุนโครงการออมวันละบาทหรือกองทุนสวัสดิการชุมชน ให้สามารถสนองต่อความต้องการและความจำเป็นของสมาชิกเพื่อเป็นหลักประกันในชีวิต ให้มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ด้านข้อห้าด้านการศึกษาศาสนาและ วัฒนธรรมประเพณี จะมีการส่งเสริมการบริหารการศึกษาสนับสนุนพัฒนาการศึกษาเช่นการจัดการศึกษาปฐมวัย อนุบาลศึกษาและประถมศึกษาอย่างทั่วถึงถูกต้องและเพียงพอ ห้าจุดสอง ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ ห้าจุดสาม ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษานันทนาการกิจการเด็กและเยาวชน รวมทั้งประชาชน ห้าจุดสี่ ส่งเสริมและสนับสนุนศาสนาบำรุงศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น ข้อ หก ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หกจุดหนึ่ง พัฒนาการบริหารจัดการเรื่องขยะมูลฝอยให้มีประสิทธิภาพทั้งในเรื่องการจัดเก็บขยะและการกำจัดขยะ และรณรงค์การสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมแก่ประชาชน หกจุดสอง ก่อสร้างปรับปรุงภูมิทัศน์สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ สวนสาธารณะ สถานที่ออกกำลังกาย ลานกิจกรรมสำหรับครอบครัวและสนามเด็กเล่นอย่างเพียงพอมีมาตรฐานความปลอดภัยและเหมาะสมกับการใช้บริการของประชาชน พร้อมบำรุงรักษาและเพิ่ม พื้นที่สีเขียวให้มีจำนวนเหมาะสมกับสภาพพื้นที่และหลากหลายรูปแบบ การที่จะทำให้นโยบายของกระผมบรรลุเป้าหมายที่ต้องการนั้น ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจร่วมคิดร่วมทำจากท่านสมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาลลูกจ้างประจำ และพนักงานเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ทุกท่าน รวมถึงประชาชน ได้ช่วยสนับสนุน นโยบายไปสู่การปฏิบัติและร่วมขับเคลื่อนผลักดันให้เกิดเป็นรูปธรรม นำเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ ก้าวหน้าพัฒนาให้เป็นเมืองแห่งความสุขเพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนตลอดไปขอบคุณครับท่านประธานครับ
อย่างเป็นทางการนะครับ ในวันนี้ท่านก็ได้แถลงนโยบายให้สภาแห่งนี้ได้รับทราบนะครับ การแถลงนโยบายนะครับตามหมวดที่สิบนะครับ ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ เมื่อผู้บริหารท้องถิ่นขอแถลงนโยบายต่อสภาท้องถิ่นตามกฎหมายว่าด้วยการ จัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ประธานสภาท้องถิ่นบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมสภาท้องถิ่นเป็นเรื่องด่วน เมื่อผู้บริหารท้องถิ่นได้แถลงนโยบายต่อสภาท้องถิ่นแล้วให้ประธานสภาท้องถิ่นดำเนินการให้สมาชิกสภาท้องถิ่นซักถามและอภิปรายรวมกันเป็นแต่ที่ประชุมสภาท้องถิ่นมีมติซักถามและอภิปรายเป็นประเด็นประเด็นไปนะครับ มีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายในคำแถลงนโยบายของ ผู้บริหารไหมครับ ใดต่อที่ประชุมสภาท้องถิ่น ให้ยกมือขึ้นพ้นศีรษะเมื่อประธานสภาท้องถิ่นอนุญาตแล้วจึงกล่าวได้ โดยให้ยืนกล่าวณที่ของตนหรือที่ซึ่งจัดไว้ก็ได้และต้องกล่าวกับ
ได้กำหนดเอาไว้
กับฝ่ายสภานะครับ เพื่อที่เราจะหาแนวทางทำงานร่วมกันอย่างไรให้เกิดความสุขร่วมกันเนาะ
หนึ่งนะคะ ขอเสนอนายนรินทร์ชัยทองศรีเป็นคณะกรรมการตรวจรายงานการประชุมค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสนอนายอรินทร์ขอผู้รับรองครับ ผู้รับรองถูกต้องนะครับ มีท่านใดเสนออีก